สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเรานะครับผมเซลโอครับ
เซลแอนค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
โตโยต้าพิธานพาณิชย์สาขาสงขลาแยกสำโรงค่ะ
เย่ วันนี้น้องแอนพี่จะพาน้องแอนนะครับไปรับเพื่อน
ไปไหนคะเนี่ยพี่โอไปรับเพื่อนนะคะวันนี้
ใช่ครับวันนี้เราจะไปรับเพื่อนที่ชายทะเล
โอ
นะครับวัน้นี้เราจะพารถ Revo Cab คันนี้ไปรับเพื่อนกันนะครับผม
ตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะอึดถึกแล้วก็ทนนะคะเดี๋ยวเพื่อนสาวสวยของเรารออยู่นะคะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ
ใช่ ไปกันเลยได้ ตอนนี้เราก็มาถึงชายทะเลแล้วน้องเขายืนรออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปรับน้องกันเลยครับ ระวังรถด้วย สวัสดีครับน้องหมวยเล็ก
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรอนานไหมคะ
ก็นิดนึงค่ะไม่นานเท่าไหร่
โอเค
ใช่
ก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยว ไปขึ้นรถกันเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
ได้โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับผม
โหแล้วรถรุ่นนี้รุ่นอะไรอะคะพี่โอ
รุ่นนี้เป็น Revo Cab ครับ
อ๋อ
ยกสูง Prerunner ครับผม
อ๋อ โห ภายนอกว่าสวยแล้วเนี่ยภายในแบบ โอ้โฉบเฉี่ยวมากๆ แล้วราคาเท่าไหร่อะคะสวยขนาดเนี้ย
ใช่ โอ้โหรุ่นนี้ราคาไม่สูงครับเป็นตัวท็อป
อืม
Revo Cab เนี่ยราคาอยู่ที่ 959,000 บาทครับ
อ๋อ
น้องหมวย
อ๋อ รุ่นอะไรนะคะพี่โอ
เป็น Revo Prerunner Cab ครับ
อ๋อ
ออโต้ครับรุ่นนี้
อืม โอ้โห บอกเลยว่าสวยมาก
ใช่ จริงๆแล้ว
ๆค่ะ
ขอขายของนิดนึงแล้วกันนะ
นั่นไง
<laughs>
<laughs> นั่นไง
ก็รุ่นนี้นะครับเป็น
ค่ะ
Revo Cab นะครับท่านผู้ชมก็คือมีการดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกเนี่ยนะครับมีการปรับนะครับ ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าไฟหน้านะครับรวมไปถึงไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟท้ายมีการดีไซน์ใหม่ทั้งหมด นะครับ แน่นอนครับนอกจากดีไซน์สวยแล้วนะครับ การขับขี่นะครับระบบช่วงล่าง ของเราเนี่ยนะครับ ยังปรับเปลี่ยนด้วยนะครับก็คือว่าคันนี้เนี่ยมีความขับขี่ที่นุ่มขึ้นนะครับซึ่งเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแหนบนะครับจาก5แผ่นเป็น3แผ่นน้องหมวยนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มขึ้นเหมือนรถ
อืม ค่ะ
SUV เลย
อืม
ใช่ครับแล้วก็ยังมีการเสริมนะครับเหล็ก High Tensile Steel เข้าไปทำให้รถคันนี้ เพิ่มความมั่นใจยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ
อื ม
นอกจากนั้นแล้วนะครับ ดีไซน์ภายในเห็นไหมฮะนอกจากโฉบเฉี่ยวแล้วนะครับตัวนี้ มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าโทษทีครับเป็น เขาเรียกว่าหน้าจอ MID นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของหน้าจอนะครับที่สามารถเชื่อมต่อ
อืม
Apple CarPlay ได้เลย
อืม
นะสะดวกมากๆน้องนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการเชื่อมต่อที่ระบบของ T-Connect ด้วย
อืม
นะครับระบบ T-Connect เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเลขาส่วนตัวของน้องหมวยได้เลยถ้าเกิดน้องหมวยซื้อคันนี้ไปนะครับเราสามารถรู้ได้เลยว่ารถเราอยู่ตรงไหน
อ๋อ
นะครับใช่เวลาเข้าศูนย์นะครับระบบ T-Connect ก็สามารถแจ้งเตือน เวลาถึงระยะ
อ๋อ
ดีไหมครับ
ดีค่ะ
ใช่แล้วน้องหมวยเล็กเป็นผู้หญิงถ้าเกิดใช้กระบะเนี่ย
อือฮึ
รีโวของเราเนี่ยนะครับก็ยังถ้าเกิดว่าน้องหมวยเล็กขับดีนะครับระบบ
ค่ะ
PHYD เนี่ย
อ่าฮะ
นะครับประกันปีต่อไปเนี่ยลดถึง 1.45% เลย
โอ้โห
ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับสมรรถนะการขับขี่ของเราเนี่ยพวงมาลัย
ใช่ค่ะ อืม
ยังปรับแปรผันตามความเร็ว
อืม
ขับเร็ว พวงมาลัยหนัก
อ่าฮะ
ขับช้าพวงมาลัยเบา
อ๋อ
เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่แน่นอนน้องหมวย
โอ้โห
ครับถือว่าโอเคอ่ะ
ค่ะ มารัวเลยนะคะพี่โอ
ใช่ <laughs> ไปแบบเร็วๆใช่
มาแบบเร็วๆรัวๆ โอ้โหและนี่วันนี้พี่โอจะพาหมวยเล็กไปไหนคะเนี่ยงั้นก็
ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปที่ถนนนครในนะครับไปดูจุดแลนด์มาร์คจุดท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ของจังหวัดสงขลาของเรานะครับว่าสวยไหม
อืม ก็คือทุกคนที่มาจังหวัดสงขลาก็ต้องมาที่นี่
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดไม่มาก็คือมาไม่ถึง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่
เคยได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ยังไม่เคยมาสักทีเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวพี่พาไป
ไปค่ะ let's go